สิบห้า ข้อคิดวิธีเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดด หนึ่ง ระหว่างการฟังและการพูดเนี่ยพื้นฐานชีวิตควรเป็นการฟังไม่ใช่การพูด ฟังให้มากพูดเท่าที่จำเป็นพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์เหมาะกาลเทศะเมื่อพูดน้อยลงความคิดวิเคราะห์ย่อมเพิ่มเพิ่มพูนได้ยินอะไรอะไรรับรู้อะไรอะไรก็จะแปลความหมายได้กว้างและก็ลึกยิ่งขึ้น สอง การฟังไม่ใช่สักแต่ได้ยินเสียงทว่าเป็นการรับรู้ด้วยใจที่เปิดกว้างจับประเด็นเป็นจับแก่นเป็น รู้ชัดเจนว่าอะไรคือเนื้ออะไรคือน้ำมององค์รวมพร้อมบริบทไม่ใช่ยึดติดกับบางวรรคบางตอนแล้วก็ทำลายความหมายทั้งหมดเมื่อฟังอย่างมีอคติการแปลความหมายก็ย่อมคับแคบตื้นเขินไปด้วย สาม อยากรู้เรื่องฟ้าดินไม่ควรไปถามนักดนตรีแต่ควรแหงนหน้ามองฟ้าและสังเกตอุณหภูมิรอบตัวใครรู้สิ่งใดรู้จักหาแหล่งข้อมูลถูกที่ถูกคนถูกเวลา สี่ หนังสือหนึ่งเล่มถักทอจากประสบการณ์ชีวิตอย่างน้อย ห้าพัน วันชีวิตแสนสั้นเกินกว่าจะค้นคว้าใหม่ด้วยตนเองทุกเรื่องคนฉลาดต้องรู้จักต่อยอดจากภูมิปัญญาโลก ห้า นานๆอ่านหนังสือชีวิตจึงพัฒนาช้านานๆพบผู้รู้ชีวิตจึงหลงทางยาวไกลในยุคสมัยใหม่ที่เครื่องบินเร็วกว่าเสียงยังมีคนจำนวนมากยอมจำนนเพราะความไม่รู้ความรู้ล้นโลกแล้วรอเพียงให้เราศึกษาในเจ็ดวันอย่างน้อยให้อ่านหนังสือหนึ่งเล่มไม่มากไม่น้อยเพียงพอให้มีความรู้ประทังชีวิตไปได้แม้ต้องการจะกระโดดสู่ยอดเขาสูงรวดเร็วต้องอ่านเพิ่มขึ้นถึงสามเท่าตัว หก ความรู้ที่ได้อ่านได้ฟังยังไม่ใช่ความรู้ของเราหากไม่ผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์โลกภายนอกคือห้องเรียนใหญ่โลกภายในคือการทบทวนความรู้อ่านฟังแล้วต้องคิดวิเคราะห์การวิเคราะห์ต้องใช้เวลาต้องคิดซ้ำทบทวนซ้ำๆตั้งคำถามค้นคว้าต่อทดลองแล้วก็พิสูจน์ผลจึงเรียกได้ว่าสังเคราะห์ความรู้เป็นแหล่งเรียนรู้หยิบยื่นข้อมูลดิบยังไม่ได้ปรุงแต่งอาหารคาวหวานวัตถุดิบเต็มตู้เย็นก็ไร้ประโยชน์หากไม่คิดที่จะหยิบมาหุงมาต้มทอดแกง เจ็ด กระบวนการตั้งคำถามคือกระบวนการที่สามยังไม่ใช่สิ่งแรกที่ต้องกระทำ หนึ่ง คือฟังและอ่าน สอง คือคิดวิเคราะห์แม้ตั้งคำถามโดยยังไม่ผ่านกระบวนการที่หนึ่งและสองคำถามนั้นย่อมไร้ประโยชน์ยังไม่ใช่หนทางแห่งความรอบรู้ทว่าเป็นกลลวงของความขี้เกียจที่พึ่งพาตนเองอย่าสักแต่สาดเทคำถามตามใจจงเลือกเฟ้นคำถามที่แหลมคมปลุกปั่นฝ่าฟันด้วยลำแข้งตัวเองก่อนติดขัดจึงไต่ถามผู้รู้ภายหลัง แปด แก้วที่บรรจุน้ำเต็มแล้วเนี่ยย่อมบรรจุน้ำไม่ได้อีกเทน้ำก่อนจึงก้าวขาออกจากบ้านเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์เก่าแก่เป็นสัมภาระโลกลุงลังไล่ยาวเรื่องความสำเร็จก่อนการช่างน่าเบื่อเป็นจุดอ่อนของผู้ที่เป็นโรคขี้อวดจิตที่ยึดตนว่าเป็นบัณฑิตคับแคบต่ำต้อยสิ่งที่รู้น้อยนิดสิ่งไม่รู้มากล้นยิ่งกว่ากว้ากว้างคือสิ่งที่ไม่รู้ว่าตนเองไม่รู้สูงสุดจักรวาลคือไม่รู้ว่าตนเองไม่รู้แต่คิดว่ารู้ความโง่เขลามิควรคิดเอาชนะ ศิโรราบยอมรับความโง่คือหนทางแห่งปัญญา เก้า ดินสอกระดาษปากกาคือสิ่งที่ควรพกพาเสมอ ความรู้หลั่งไหลมากักเก็บไว้ กล้องวิดีโอบันทึกไว้ แต่ไม่เคยเปิดดูช่างไร้ประโยชน์เทคโนโลยี ใช้สอยเท่าที่จำเป็น จดบันทึกด้วยมือของตนเอง เข้าสู่ความจำได้ง่ายกว่า สิบ ความรู้ในความคิดและความคิดในความรู้ คล้ายการเก็บเสื้อผ้าใส่ตู้ แม้จับโยนยัดไร้ระเบียบ มีหรือจะจำได้ว่าผ่อนวางไว้ที่ไหน ค่อยๆพับ ค่อยๆจัด ได้ความรู้มาแล้วก็เป็นข้อมูลดิบจดจำอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เป็นกระบวนการจำโครงสร้างใหญ่แล้วจึงย่อยสภาพเล็ก ดังจิตรกรวาดรูป วาดจากภาพรวมแล้วจึงใส่รายละเอียด สู่การลงสีสัน แสงเงา ถอยห่างจากภาพ แล้วจึงตกแต่งเข้าสู่ความสมบูรณ์ภายหลัง สิบเอ็ด ความรู้แรกกว่าจะเข้าใจเนิ่นนาน ความรู้ที่สองก็ค่อยเร็วขึ้น ความรู้ที่ร้อยรู้ได้ไม่ยาก ความรู้ที่ หนึ่งพัน ฟังมาแล้ว แตกยอดเป็นความรู้อีกล้านประการโดยมิผ่านผู้ใดบอกกล่าว อ่านหนังสือเล่มแรกผู้เขียนให้ร้อยได้เพียงสิบอ่านหนังสือเล่มที่หมื่นผู้เขียนให้ร้อยแต่ต่อยอดได้แสนล้าน การเพิ่มพูนความรู้คือผลคูณไม่ใช่ผลบวก ระหว่างผู้บูรณาการเป็นกับผู้ฝึกวิเคราะห์มือใหม่บัญชาการแตกต่าง ราวตะปูใต้รองเท้ากับดวงดาวบนฟากฟ้า สิบสอง สิบคนมองภูเขา เก้าคนมองเห็นทิวทัศน์มีเพียงหนึ่งที่เห็นภาพกว้าง ภาพขยาย ภาพเฉพาะจุด บนภูเขาลูกใหญ่ ยังมีรอยเท้ามด ใต้รอยเท้ามด หิมาลัยสูงซัดไม่เคยไปไหน ความสร้างสรรค์ไม่ได้เกิดจากภาพภายนอก ทว่าเกิดจากพลิกมุมคิดจากภายนอก เกิดจากย้อนทวนสิ่งที่เห็น จากบนลงล่าง จากล่างขึ้นบน หนทางเข้าบ้าน จงอย่าคิดว่าต้องเข้าทางประตู ดำดินมาก็ได้ ปีนหน้าต่างเข้ามาก็ได้ ทะลุหลังคาก็ได้ หายตัวมาก็ได้ บ้านหนึ่งหลังเนี่ยเข้าได้หลายทาง บางครั้งเนี่ยอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมต้องเข้าบ้าน นอนอยู่นอกบ้านไม่ได้เหรอ ในฟ้ามีดินในดินมีฟ้า ความสร้างสรรค์คือความย้อนแย้งที่สมดุล สิบสาม ความรู้ในจักรวาลเชื่อมโยงถึงกัน ยอดยุทธวิทยาศาสตร์คือคนเดียวกับยอดยุทธศิลปะ ยอดยุทธศิลปะคือคนเดียวกับยอดยุคเทคโนโลยี ผู้ค้นคิดนวัตกรรมอาจบรรลุธรรมได้ง่ายดาย เพียงใช้เครื่องมือเดียวกันกับการสังเกตความจริง ส่วนผู้บรรลุถึงความจริงแล้วอาจสร้างนวัตกรรมใหม่พลิกโลกได้ เมื่อใช้เครื่องมือเดียวกันสังเกตโลกภายนอก สิบสี่ สมาธิคือบ่อกเกิดแห่งปัญญา ความเงียบคือพื้นฐานแห่งการเรียนรู้อัศจรรย์ยิ่งนัก ยิ่งเก็บเกี่ยววัตถุดิบได้มาก ยิ่งพูดมาก ยิ่งหมดเปลืองเวลา ปัญญาฐานเล็กคือฟังอ่าน ปัญญาฐานกลางคือเขียนวิเคราะห์ ปัญญาฐานใหญ่คือมีสติอย่างรู้ความเคลื่อนไหวของโลกภายในและภายนอก ปัญญาทั้งสามฐานสมควรหล่อรวมเป็นหนึ่ง จึงเกิดการบูรณาการบริสุทธิ์พลิกโลกได้อย่างแท้จริง ไม่ตกค้างเป็นพิษทำลายเพื่อนมนุษย์ สิบห้า ยิ้มและจูงมือความไม่รู้ แต่งงานกับความโง่เขลา มีบาทหลวงชื่อสดับเป็นผู้ทำพิธี เพื่อนรักชื่อจินตนาการเคียงข้าง เมื่อพบเจอกล่องของขวัญในงานเลี้ยง จงสงสัยอย่างเบิกบาน ไม่ใช่ร้อนรน ลองเขย่าดู ลองทาย แล้วจึงเปิดออก จงเรียกบาทหลวงและเพื่อนรักมาร่วมเป็นพยานว่าในกล่องมีสิ่งใดอาศัยอยู่ จงใช้ชีวิตท่ามกลางความสงบในความปั่นป่วน คิดไม่ใช่คิดทุกเรื่อง ถามก่อนถามไม่ใช่ถามทุกเรื่อง สงสัยก่อนสงสัยไม่ใช่สงสัยทุกเรื่อง ความรอบรู้เกิดจากความรู้รอบ ค่อยๆสะสม ไม่ใช่สร้างในวันเดียว จงมีลมหายใจอยู่เพื่อการเรียนรู้ โลกภายในเพื่อเปิดพื้นที่ไพศาลให้กับโลกภายนอก ค่อยๆ อย่าเร่งรีบ ไม่ต้องเพียรเกินไป และจงอย่าหยุดพัก ทำให้จริง แต่ทำแบบเล่นๆ เร็วดังสายฟ้า สงบนิ่งดังโพใหญ่ มิต้องลุ่มลึกเช่นมหาสมุทร ทว่าเป็นมิตรกับไส้เดือนน้อย เป็นอากาศที่อยู่ทุกหนแห่ง